สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยก็จะมาทำรีวิวนะคะ เพื่อสอนวิธีใช้ครีม Abalone นะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนซื้อครีมอ้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้ครีมยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาทำรีวิวนะคะ สอนวิธีการใช้ครีม Abalone กันนะคะ ครีม Abalone ตัวนี้นะคะ เป็นครีมนะคะ เกรดพรีเมียมที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนะคะ จะช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวหน้านะคะ จะทำให้ฝ้ากระริ้วรอยนะคะ ดูจางลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรานั้นอิ่มน้ำนะคะ เต่งตึงนะคะ เหมือนกับสาวเกาหลีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ครีมกันนะคะ เดี๋ยวเปิดครีมให้ดูก่อนนะคะ ครีมจะมีเหนียวๆแบบนี้นะคะ การใช้ครีมนะคะทำง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ครีมเยอะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นครีมนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึมซาบผิวได้ดีมากนะคะ ใช้เท่ากับขนาดของเมล็ดข้าวโพดแค่นี้พอแล้วนะคะ ก่อนใช้นะคะก็ต้องวอร์มครีมก่อนนะคะ ใช้วอร์มครีมแบบนี้เลยนะคะ ดูเนื้อครีมนะคะ จะเป็นครีมแบบยืดๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวครีมว่าจะซึมเข้ามือนะคะ เพราะว่ามือของเรานะคะ ไม่มีรูขุมขนนะคะ วอร์มครีมเสร็จแล้วนะคะ ก็ปะปะปะครีมเข้าไปที่หน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือกดกดกดค่ะ ส่วนครีมที่เหลือก็ใช้ทาคอได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาครีมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นอ้อยจะมาสอนวิธีการนวดหน้า V shape ให้หน้าของเรานั้นเรียวได้รูปนะคะ ตรงหน้าผากนะคะ ก็ใช้การนวดแบบนี้นะคะทำประมาณสัก 5-6 ครั้งนะคะ สำหรับใครที่มีริ้วรอยนะคะ ตรงร่องแก้มนะคะ แล้วก็หางตานะคะ มีรอยเหี่ยวย่นนะคะ ให้เริ่มนวดตั้งแต่หัวตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่หางตาแล้วกดไว้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ส่วนข้างนะคะ ก็ลูบขึ้นไปแบบนี้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คอนะคะ ก็ลูบขึ้นไปแบบนี้ค่ะ นะคะ เห็นไหมคะว่าหลังจากใช้แล้วหน้ามันก็จะดูเงานะคะ ใสนะคะ อ้อยนะคะ เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระริ้วรอยนะคะ เมื่อก่อนเป็นฝ้าเยอะมากเลยในตรงนี้นะคะ เสียเงินไปรักษาหมดไปเป็นแสนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ผลนะคะ หลังจากที่มาเจอครีม Abalone ตัวนี้นะคะ ใช้แล้วหลงรักเลยนะคะ สำหรับการทาครีมก็มีง่ายๆแค่นี้เองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเทคนิคการทาครีมมาฝากแค่นี้นะคะ ถ้าหากว่ารอบหน้านะคะ มีเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ครีมนะคะ ก็จะมาแนะนำบอกต่อลูกค้าทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะอ้าวมีหัวใครโผล่มานะคะ ลูกสาวนะคะ เดี๋ยวลูกสาวมาโชว์นิดนึงนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องโดนัทนะคะ สังเกตนะคะ ลูกสาวอายุ 9 ขวบนะ คุณแม่ 37 นะคะ ดูสิคะ หน้าใครใสกว่ากันนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆ แล้วก็ลูกค้านะคะ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ อย่าตกเทรนด์นะคะ ตอนนี้เขากำลังฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ Abalone Beauty Cream นะคะ ให้คุณหน้าสวยใสยกกระชับผิว ดูอ่อนกว่าวัยได้จริงๆค่ะ บ๊ายบาย